ผู้หญิงคนหนึ่งครับ ถูกหาว่ามีชู้ ทั้งที่ตลอดชีวิต ทุ่มเททำแต่ความดี ได้รับคำยกย่องว่าเป็นสตรีที่ดีที่สุด สามีพ่อแม่คนในครอบครัวคนแถวบ้าน มองด้วยสายตาแปลกๆ ซุบซิบนินทา กลายเป็นตัวน่ารังเกียจ ถ้าเป็นคุณคุณจะรู้สึกยังไงครับ จะแก้ปัญหายังไง เดินไปฟาดปากมันเลยไหม นี่แหละครับคือบททดสอบที่ที่ท่านหญิงอาอิชะห์ภรรยาของท่านนบี ผู้ที่มีสถานะ เป็นมารดาของมุสลิมทั่วโลกต้องเจอครับ เจ็บจนแทบจะขาดใจ ร้องไห้จนไม่มีน้ำตาจะไหลแล้วครับ
เหตุการณ์สำคัญนั่นคือท่านหญิงอาอิชะห์รอฎิยัลลอฮุอันฮาอุมมุมุมินีนพระมารดาแห่งปวงผู้ศรัทธาภรรยาที่รักยิ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมถูกให้ร้ายป้ายสีถูกใส่ไคล้และสร้างข่าวลือขึ้นมาเต็มมหานครมะดีนะห์ไปหมดว่านางนั้นคบชู้สู่ชาย จนกระทั่งมารดาคนที่เป็นมารดาของท่านหญิงอาอิชะห์ถึงกับล้มป่วยลงด้วยกับข่าวลืออันนี้ซึ่งมันเป็นไม่เป็นเรื่องจริงสักนิดเดียวเดียว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นหลังจากที่มีการรณรงค์ศึก ของพวกบานีมุสตาลิก สามารถได้รับชัยชนะและกลับมาจะเข้ามหานครมะดีนะห์อยู่แล้ว ท่านนบีได้ไปหยุดกองทัพไว้ก่อน ขณะที่ก่อนจะเข้ามะดีนะห์หนึ่งวันนะไปหยุดไว้ที่ใกล้บ่อน้ำบ่อแห่งหนึ่งที่มีชื่อว่าบ่อน้ำมูรอย มูรอยซี เมื่อกองทัพทั้งหมดได้หยุดในที่นี้แล้วเพื่อพักผ่อน นอนหลับแล้วก็จะเดินทางต่อในวันรุ่งขึ้น ในขณะนั้นเองก่อนที่กองทัพจะเดินทางต่อท่านหญิงอาชะก็มีความจำเป็นก็คือต้องการไปทำธุระส่วนตัวของท่าน ไปปลดทุกข์ที่ที่แห่งหนึ่ง ที่อยู่ไม่ไกลนั่นแหละ และท่านหญิงก็จะเดินกลับเข้ามาในกระโจมของท่าน แต่ขณะนั้นเองท่านหญิงก็มีความรู้สึกว่าสร้อยข้อมือของท่านนั้นน่ะหล่นหายไป ท่านหญิงก็ไปค้นหามา ก็พยายามไปค้นหามาแล้วก็กลับมาที่ กระโจม แต่พอกลับมาที่กระโจมปรากฏว่าทุกคนในกองทัพนั้น อพยพเคลื่อนย้ายกันไปหมดแล้ว ท่านหญิงทำยังไงท่านหญิงก็ต้องอยู่ที่นั่นคนเดียว และท่านหญิงก็นอนเอาผ้าห่มคลุมเอาไว้ เพื่อรอให้ถึงรุ่งเช้าหวังว่าจะยังยังมีคนผ่านมาแล้วพาท่านหญิงกลับไป ขณะนั้นเอง เมื่อกองทัพผ่านไปแล้วท่านหญิงก็นอนรออยู่จนกระทั่งจะเช้าแล้ว มีซอฮาบะห์อัครสาวกคนหนึ่งซึ่งเป็นคนดีเหลือเกิน เป็นคนที่เคยออกสงครามปกป้องศาสนาอิสลามมาโดยตลอดโดยเฉพาะอย่างยิ่งในสงครามบาดัรอัลกุบรอกับท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม เขาตื่นขึ้นมาก็เพื่อเข้ามาเข้ามาช้าเพื่อจะได้มาดูว่าในกองทัพเนี่ยมีใครหลงเหลืออะไรไว้บ้างไหมทิ้งอะไรไว้บ้างก็ปรากฏว่า เขาจำได้นี่คือท่านหญิงอาอิชะฮ์รอฎิยัลลอฮุอันฮาเพราะเคยเห็นหน้าท่านเคยรู้จักท่านหญิงมาก่อนที่จะมีบัญญัติให้คุมศีรษะให้คุมปิดหน้าคุมนิกอบ ก็จากก็ตกใจว่านี่ภรรยาของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนี่นะ เพราะฉะนั้นเขาเห็นเช่นนั้นเขาเลยเอาอูฐเอาอูฐไปเทียบที่ตัวของท่านหญิง แล้วก็จับให้อูฐนั้นนั่งลง แล้วท่านก็เชิญท่านหญิงให้ขึ้นมาบนตะโหนกอูฐ แล้วท่านก็พาท่านหญิงกลับมหานครมะดีนะห์โดยท่านไม่ได้นั่งบนอูฐด้วยกัน เป็นคนจูงอูฐกลับไปมหานครมะดีนะห์เพราะนี่ไม่ใช่ใครนี่คือท่านหญิงอาอิชะห์อุมมุลมุอ์มินีนพระมารดาแห่งปวงผู้ศรัทธาภรรยาที่รักยิ่งของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่ทุกคนต้องให้เกียรติเหมือนกับเป็นแม่ของพวกเขานั่นเอง แต่พอเรื่องนี้เกิดขึ้น บรรดาศัตรูของอิสลาม บรรดาศัตรูของอิสลามส่วนใหญ่จะเป็นชาวยิวที่อยู่ในมหานครมะดีนะห์ แล้วก็มุสลิมหลายๆคน ที่ประกาศตัวเป็นเข้าอิสลามแต่คนจริงก็คือมุนาเฟิกนั่นเอง ประกาศตัวชาวยิวเข้าเป็นมุสลิมส่วนหนึ่งแต่หัวใจไม่ได้เข้ามาจริงๆหรอก เข้ามาเป็นมุสลิมอ่านกะลิมะชะฮาดะห์เพื่อตัวเองจะได้อยู่อย่างปลอดภัยไม่ต้องเสียไม่ต้องเสียค่าคุ้มครองไม่ต้องเสียภาษีไม่เสียอะไรและจะได้อยู่ในสังคมได้อย่างดีแต่คราใดก็ตามถ้าหากว่าสังคมมุสลิมเกิดความอ่อนแอหรือว่าเกิดมีปัญหาเขาจะปลีกตัวไปอยู่กับฝ่ายศัตรูในทันที หนึ่งในหนึ่งในนั้นบุคคลสำคัญที่สร้างเรื่องเท็จนี้ขึ้นมาก็คือยิวตัวฉกาจแม้มันจะเข้าอิสลามประกาศตัวเขาเป็นรับเป็นเข้ารับนักศึกษาอิสลามก็แต่สหายคนลงความเห็นว่ามันคือมุนาฟิกหน้าไวหลังหลอก ตัวฉกาจทีเดียวระดับหัวหน้าทีเดียวซึ่งจะคอยบ่อนทำลายอิสลามทุกวิธีทางที่เขาจะมีโอกาสทำได้ คนคนนี้เมื่อรู้ว่าเหตุการณ์นี้เกิดขึ้น กับครอบครัวของท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม สิ่งที่เขาคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาเพราะอับดุลลอฮ์คนนี้ จริงๆแล้วก่อนที่ท่านนบีจะอพยพมามหานครมะดีนะห์ เขาก็มีความเชื่อมั่นตัวเขาจะได้ถูกคัดเลือกให้เป็นผู้ปกครองให้เป็นกษัตริย์คอยปกครองมหานครมะดีนะห์ แต่เมื่อท่านรอซูลอพยพมาแล้ว ทุกคนก็เปลี่ยนความคิดเห็นหมดว่าทุกคนมุ่งมาที่ท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมด้วยคุณธรรมจริยธรรมและหลักอิสลามทุกคนนั้นเลยไม่คิดถึงเขาอีกเลย เขาต้องเกิดความอาฆาตคาดแค้นว่าเขาเสียผลประโยชน์ไปการที่เขาจะได้เป็นกษัตริย์เป็นผู้ปกครองเขาก็เสียไปเพราะฉะนั้นเมื่ออะไรก็แก่มีโอกาสจะทำร้ายได้เขาจะทำร้ายตลอดเวลาทำลายท่านรอซูลไม่ได้ ก็พยายามเอาที่จุดอ่อนนั่นคือพยายามทำลายชื่อเสียงของภรรยาท่านรอซูลศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัม พยายามอ้างว่า ท่านหญิงอาอิชะห์ ไปมีอะไรกับซอฟวาน ทั้งทั้งที่เหตุการณ์ไม่ได้เป็นอย่างนั้นเลยขณะที่กลับมาหานครมะดีนะห์ อับดุลลอฮ์พร้อมด้วย พยายามปล่อยข่าวให้บรรดาคนที่เป็นมูนาเฟกทั้งหลายไปกระจายข่าว ข่าวนี้กระจายไปทั่วตลอดหนึ่งเดือนเต็มๆ จนกระทั่ง ครอบครัวของของท่านรอซูลุลลอฮ์ครอบครัวของท่านหญิงเองถึงกับล้มป่วยแทบจะเอาชีวิตไม่รอด ไปที่ไหนก็มีเด็กคนคอยพูดคอรหานินทา เขาเริ่มด้วยกับคำว่า ดูสิ มันน่าเกลียดไหม ดูสิขอสาบานได้เลย อาอิชะห์นางไม่มีวันที่จะรักษาความบริสุทธิ์ผุดผ่องของนางเอาไว้ได้หรอก อย่างแน่นอนเพราะนางนั้นมากับผู้ชายคนนี้ที่ชื่อซัฟฟาน แล้วมันก็บอกอีกว่า ดูสิภรรยาของมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมนบีของพวกเจ้านั่งอยู่บนหลังอูฐมาพร้อมกับผู้ชายที่ค้างแรมกันมาตลอดทั้งคืน จะเป็นไปได้หรือ ข่าวนี้ นี่คือข่าวนี้กระจายไปทั่วมหานครมะดีนะห์คนที่มุสลิมอ่อนแอก็เอากับเขาด้วยมันเป็นไปไม่ได้เลย หนึ่งเดือนเต็มๆทำให้เห็นว่าใครอีหม่านศรัทธาใครอีหม่านอ่อนแอ อัลลอฮ์ถึงลงมาในกุรอานว่าอัลฟิตนะตุอัชัดนุมินัลกัต การสร้างฟิตนะห์การให้ร้ายป้ายสีอะไรก็แล้วมันยิ่งกว่าไปแทงคนอื่นเขาตายซะอีก บาปยิ่งกว่านั้นอีก และถูเจ้าอย่าคิดว่าเรื่องการฟิตนะห์ให้ร้ายป้ายสีอย่างเงี้ยพวกเจ้าคิดจะพูดในสิ่งที่พูดในสิ่งที่คนอื่นเขาไม่ยอมให้เราไม่ที่พูดอ่ะอย่าคิดว่าเป็นเรื่องเล็กนะ ใช่เจ้าคิดว่าเรื่องพอพูดกันไปไม่เห็นมีอะไรเกิดขึ้นเลยแต่สำหรับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลามันเรื่องใหญ่ที่สุดเหลือเกิน สำหรับพระองค์เพราะอะไรเพราะอย่าลืมว่าคนที่ให้ฟิตนะห์ให้ร้ายป้ายสีเขาถ้าไม่ไปขอมาเอาเขาก่อนเขาไม่เจ้าตัวคนที่ถูกให้ร้ายป้ายสีเขาไม่มาเอาให้ วันเกียรมาเขาไม่หลงเหลือความดีอะไรเลย ละหมาดมาทั้งชีวิตไปเป็นของเขาหมด ความชั่วความเลวที่เขาทำอยู่ก็ไม่เป็นของเราในวันนั้นแล้วไม่มีการมาขอมาอัฟอะไรกันได้แล้วเป็นอย่างนี้ตลอดชั่วนาตาปี แล้วที่สำคัญที่สุดเมื่อเหตุการณ์จะต้องเป็นอย่างนี้วันเกียรมา จะเกิดขึ้น แล้วเราจะหลงเหลืออะไรล่ะ ที่สำคัญโทษของคนที่ให้ร้ายป้ายสีทำร้ายคนอื่นเขา โดยไม่มีหลักฐานมาก่อนอัลลอฮ์ลงโทษตั้งแต่ดุนยาเป็นต้นไปให้ได้รับความอัปยศทั้งชีวิตของเขาโดยเฉพาะบั้นปลายชีวิตจะพบแต่ความอัปยศในกูโบร์จะโดนอาซาบลงในอย่างรุนแรงและในโลกอาคิเราะห์ไม่ต้องพูดถึงอัลลอฮ์จะลงอย่างเจ็บปวดทรมานที่สุดเลย แทบจะตลอดไปด้วยซ้ำไป ยิ่งถ้าหากเป็นเรื่องของการให้ร้ายป้ายสีในเรื่องของการว่าคนนั้นเขาทำซีนาไปเรื่องการเป็นการคบชู้กับคนอื่นเขา ถ้าไม่สามารถหาพยานสี่คนมายืนยันได้ว่าเขาทำจริง กฎหมายอิสลามเราให้เอาคนคนนั้นไปเฆี่ยนแปดสิบที โดยไม่ให้มีการผ่อนผันแต่ประการใด นี่คือโทษ ของคนที่ให้ร้ายป้ายสีคนอื่นเขาการให้ร้ายป้ายสีพูดถึงในสิ่งไม่ดีของคนอื่นไม่อนุญาตให้แม้กระทั่งหยุดยืนฟังก็ไม่ได้นะ ให้ตัดสินไปเลยว่า ไม่ใช่เรื่องจริง เลยให้เอาตัวเองเลยถ้าเป็นตัวเราเองเราจะทำเรื่องเลวเรื่องชั่วขนาดนี้ใช่เหรอ มีเวลาอยู่แป๊บเดียวเป็นคนที่ตัวเองรักที่สุดเคารพที่สุดเป็นถึงเป็นถึงภรรยานบีจะเล่นจะเล่นเขาเป็นทำซินากับเขาอย่างนี้ใช่เหรอมันเป็นไปไม่ได้ คนอีมานศรัทธาจะนึกแต่เรื่องอย่างนี้คิดแต่ถึงตัวเองว่ามันเป็นไปไม่ได้เป็นจะปฏิเสธข่าวทันทีแล้วไม่เอามาคิดอยู่ในหัวสมองด้วย เพราะถ้าถ้าเรื่องนี้มันอยู่ในหัวสมองเราเมื่อไหร่อยู่ในหัวใจเราเมื่อไหร่มันจะเหมือนกับเชื้อเพลิงเอามาทำลายอีมานศรัทธาที่อยู่ในตัวของเราที่มันดีอยู่แล้วจะถูกเผาเผาไหม้ไปเพราะเรื่องอย่างนี้ ทำให้เราคิดว่าวันนี้ เราอยู่ในยุคของโซเชียลมีเดีย เราได้ยินสืบเราได้ยินเสพข่าวมาเยอะเรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้จริงไม่จริงก็ไม่รู้แต่เราพูดกันต่อไปด้วยนบีบอกว่ามีโทษรุนแรงเหลือเกิน แล้วก็เหมือนกับที่นบีบอกครับว่าเรื่องที่เอาไปพูดต่อๆกันทั้งๆที่ไม่ได้เห็นได้ไม่ไม่ไม่มีหลักฐานอะไรมนุษย์คิดว่ามันเป็นเรื่องเล็ก แต่สำหรับอัลลอฮ์แล้วมันยิ่งใหญ่เหลือเกินบาปหนาเหลือเกินอัลฟิตนะตุอัชชัดนุมินัลกัต การสร้างฟิตนะห์ ให้ร้ายป้ายสีการทำร้ายคนอื่นเขาด้วยทางวาจาด้วยทางอะไรก็ตาม มันรุนแรงมันร้ายกว่าเอามีดไปแทงให้ตายสิ ตลอดเวลาเวลาที่เขาชื่อเสียงเขาเสียหายไปเราต้องรับผิดชอบทั้งหมด ท่านนบีถึงบอกว่าคนเหล่านี้ วันเกียรมาคุณงามความดีของเขา คุณงามความดีของเขา จะเอาไปให้คนที่ไป ไปให้ร้ายไปพูดเพียงครึ่งคำ ถ้าเข้าข่ายก็เสร็จ และเอาความชั่วเข้ามาเป็นของเราในวันเกียรมา แล้วก็เป็นอย่างนี้ตลอดไปด้วย อะอูซุบิลลาห์
إن الذين جاءوا بالإفك عصبة منكم لا تحسبوه شرا لكم بل هو خير لكم، لكل امرئ منهم ما اكتسب من الإثم والذي تولى كبره منهم له عذاب عظيم. لولا إذ سمعتموه ظن المؤمنون والمؤمنات بأنفسهم خيرا وقالوا هذا إفك مبين. لولا جاءوا عليه بأربعة شهداء فإذ لم يأتوا بالشهداء فأولئك عند الله هم الكاذبون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته في الدنيا والآخرة لمسكم فيما أفضتم فيه عذاب عظيم. إذ تلقونه بألسنتكم وتقولون بأفواهكم ما ليس لكم به علم وتحسبونه هينا وهو عند الله عظيم. ولولا إذ سمعتموه قلتم ما يكون لنا أن نتكلم بهذا سبحانك هذا بهتان عظيم. يعظكم الله أن تعودوا لمثله أبدا إن كنتم مؤمنين. ويبين الله لكم الآيات والله عليم حكيم.
إن الذين يحبون أن تشيع الفاحشة في الذين آمنوا لهم عذاب أليم في الدنيا في الدنيا والآخرة والله يعلم وأنتم لا تعلمون. ولولا فضل الله عليكم ورحمته وأن الله رؤوف رحيم.
เพื่อยืนยันถึงความบริสุทธิ์ของท่านหญิงอาอิชะห์ อัลลอฮ์ถึงกับประทานอัลกุรอานลงมา พวกเราทุกคนมีโอกาสที่จะถูกใส่ร้ายและถูกนินทา บางเรื่องเนี่ยอาจจะไม่มีมูลเลยครับ และท่านนบีพระนางอาอิชะห์ทำยังไงในการเอาชนะกระแสการปรักปรำใส่ร้ายแบบนี้ แบบอย่างของท่านก็คือ นิ่งครับ สงบสยบเคลื่อนไหวทั้งปวง สำหรับท่านนบีท่านก็ไม่ได้ปกป้องท่านหญิงไอชะห์เมื่อความจริงยังไม่ปรากฏ สำหรับพระนางไอชะห์ท่านก็ใช้ความสงบ ท่านชี้แจงความจริงกับคนที่ใกล้ชิดคือครอบครัวและผู้ที่มีปัญญาใช้เหตุใช้ผลเท่านั้นนะครับ ส่วนพวกที่ชอบบูลลี่ที่ชอบเมาเห็นการนินทาเป็นอาหารจานโปรดที่ต้องกินทุกวันเนี่ย พวกเนี้ยไม่ต้องไปชี้แจงนะครับ ไม่มีประโยชน์ครับ ต้องให้หลักฐานและเวลาเป็นเครื่องพิสูจน์จนกระทั่งอัลลอฮ์ประสงค์จะให้บททดสอบบทเรียนนี้ผ่านพ้นไปจากชีวิตท่าน และปรากฏเป็นบัญญัติศาสนาให้มนุษยชาติเมื่อเผชิญกับการใส่ร้ายในชีวิตของเราครับ ขออัลลอฮ์ทรงโปรดปราณวิญญาณของท่าน และโปรดนำพวกเราทุกคนไปสู่ทางอันเที่ยงตรงด้วยเถิด อามีน